สวัสดีครับ พอดีเจอล็อกกี้นางฟ้าที่เมื่อวานนี้บอกว่าทรงสวยๆนะครับ ถอยลึกไปหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราลงไปดูกัน เห็นไหมครับ เห็นไหม แคทเหลืองกำลังมาครับแมวเหลืองกำลังมา โอ้เอียงเลย ดีนะที่บ๊วยมันยังเป็น กระบะคอกเตี้ย เอาเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ต้องบอกใจต้องบอกว่าใจมันสุดด้วย
อะไรนะ
ต้องบอกว่าใจคนขับมันสุดเลยอ่ะ
โอ้ลงไปยังไงอยู่น่ะ
ฮะ
ลงไปยังไง
ก็หล่นขับไปสนุกแกหล่นก็หล่นอะไรเงี้ย
โอ้ หล่นแล้วมันเรื่องใหญ่เลยมันมันแบกมาเลย
ดูนะคือมันหลุดขอบเกือบล้อหน้าแล้ว
โอ้โห ยุ่ง โอ้โห
ขอบถังน้ำมันนะเว้ย
เดือดร้อน
เอาสนุกนะสนุก
ผมไม่เทนู่นนะอันนี้มันเข้าไม่ได้เห็นใจ เอาเดี๋ยวเราไปดูกันพี่น้อง พี่รัฐบอกโชเฟอร์ใจสุดยอดครับ <laughs> สุดยอดจริงๆ นี่ก็ถมไร่น้ำนะครับเนี่ย เหมือนกันครับหน้างานเดียวกัน นะผมก็แบ่งอยู่แถบโน้น ทางนี้ก็เป็นหน้าที่สิบล้อ อันนี้เปิดเอาดินออกเรียบร้อยแล้วครับลุง มันห้อยกระโปกเลยครับ ยุ่ง ต้องยกแล้วมั้ง เอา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 เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไม่ขึ้นครับมันเอียงมันเอียง โอ้ย มิดเลย เอาเดี๋ยวดูกันครับว่าเขาจะเอาขึ้นกันยังไง งานใหญ่สำหรับพวกผมด้วยใช่อย่างเงี้ย อ้าวยกให้แล้วยกให้แล้ว โหลดแล้วโหลดแล้วแคทบอกหมดแล้ว มันต้องเดินหิ้วไปด้วยเปล่าลูกพี่ ดูกันครับ ว่าทีมงาน ชุดนี้เขาจะเอาขึ้นกันยังไง อ๋อมีรถไถอ๋อยกแล้วเอา ดินยัดล้อซะมั้ง ฝั่งนู้นครับรถไถน่าอยู่ฝั่งนู้นแล้วดินยัดล้อ ดินรองพื้น อ่า อยู่กับเจ้าแคท สามยี่ครับ ดี ทู เดินมาจากบ่อเลยประมาณ สี่ร้อยเมตร โน่นนะครับโน่นก็เป็นเจ้าวิกเตอร์กำลังดำอยู่ ดินมันก็ออกหมดแล้วนี่ลูกพี่ ก็ยังไม่หมด หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ เป็นไง นี่ครับวิกเตอร์ ตองเครื่องมือเลดซะด้วยฮะ เลดหรือหุ้มก็ไม่รู้อ๋อน่าจะหุ้มนะเห็นรอยรีเวทอยู่ นี่ครับเรามาดูฝั่งนี้โอ้ถ้าเป็นหกล้อนี่เลิก เลิกเลยถ้าเป็นหกล้อนี่หงายท้องถึงเลยเนี่ย <laughs> อย่าเลยลูกพี่แค่นี้ก็ตีก็จะขาดอยู่แล้ว เออ ลูกพี่ถอยเพิ่นไปหน่อยไงโชเฟอร์ถอยเพิ่นไปหน่อย <laughs> อ๋อดูแถบนู้นแถบเดียว หายบืดเลยมั้ง อ่า เอาเดี๋ยวดูเจ้าแมวอ้วนเขาแก้ไขกันยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นแรกก็ต้องเอาดินออกให้หมดอ่ะ ไปครับอยู่กับเจ้านิวฮอลแลนด์เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ สองเพาถ้าไม่ใช่สองเพานี่อยู่ยากครับงานนี้ ทำไมสองเพาก็ต้องเป็น D ดี ทู D ดี สี่ ดี ห้า ไปเลยนะอย่างนั้นถึงจะดี นี่กำลังทีเดียวเลยครับควันตูมๆหายเลยดันหาย นี่ครับดูดูดูพลังดูพลังของเขากัน ครึ่งใบมีดครับเรียบร้อยหายไป เอา เอาไงเอาไงลูกพี่เอาไง เอาไง แม่ เรียบร้อยหายไป อยู่ยาวๆครับ ในวิธีการแก้ไขครับเอาดินออกให้หมดเรียบร้อยแต่ทีนี้ ฝากระโปรงติดนิดหน่อยฝาท้ายติดไม่ใช่ฝากระโปรงโทษที ติดติดฝาท้ายนิดหน่อยครับ มันเลยไม่งับ เอา จะขึ้นไม่ขึ้น นาน ต้องอุ้มครับต้องอุ้ม ต้องอุ้ม มันติดกระโปรงอ่ะ โอ้ย น้ำล้วนๆนะพี่น้อง ผมไล่น้ำ นี่ครับ <laughs> เอา ดูพลังกันโอ้โหกว่าจะเอาตัวเองมา ขึ้นมาจากลมได้นี่ ต้องเกาะตัวเองขึ้นมาก่อนครับ ช่วยนิดนึง เอางั้นเลยเหรอลูกพี่ เอาถ้าคิดว่าไหวก็เอา ไป ไปแล้วครับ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  จริงๆมันต้องมายืนบนแห้งนะผมว่านะ นี่มันก็สไลด์ไปเรื่อยฮะเห็นไหมฮะไมโครมันพอยืดไปแล้วมันสไลด์ นี่มันมันนี่มันต้องมายืนข้างแล้วอุ้มอุ้มแล้วเดินถอยหลังมาเลยเพราะอันนี้มันผลักไปมันก็ลื่นสไลด์ออกถีบถีบออกอ่ะ
ยืนบนแล้วเกี่ยวมา
ใช่มันต้องเกี่ยวตูดแล้วเนี่ยยืนตรงนี้แล้วเดินถอยหลังมาเลย
อุ้มตู้ยืนอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
ยังมีแรงแรงมา อยู่บนได้ไหม บนแล้วเดินด้วย รักกันด้วย
ใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆสื่อสารกัน
เกี่ยวบนแล้วเดินด้วย
<laughs> ใช่ใช่
อุ้มอุ้มใหญ่ดอที่ไอ้ดออุ้มแล้วก็เดินน่ะ
นั่นแหละ
ต้องเดินมันงั้นไม่มีกำลังไปไม่มีกำลัง
แม่เมื่อวานยังชมว่าสวยอยู่เลยครับคันนี้ วันนี้โชว์ท่ายากให้ดูเลยฮะ
มีตะเลงเกี่ยวกับรถหนักคนด้วยใช่
อันนี้เครื่องเดิมป่ะลูกพี่สองสี่ป่ะ เหรอ รถร่วมไง เข้าไปชิดๆเลยลูกพี่เข้าไปคู่เลยอย่างนี้มันก็สวนกันอีกอะ เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว วางก่อนวางก่อนอ่าวางก่อนหนึ่งทีวางก่อน ใจเย็น อ๋อเดี๋ยวตูดฟาดหน้าแมคโคร แมคโครขยับใหม่ลูกเพ่ อ่ามาชิดๆเลยมาเบียดได้เลยเนี่ย มันต้องอุ้มอย่างนี้แหละหกล้อหกล้ออุ้มหายเรียบ นี่มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้มันผลักเฉยๆ โอเค เรียบร้อยมันไม่มีกำลัง โอเค ปลอดภัยดีครับไม่บาดเจ็บ นิดหน่อยนิดหน่อยโอเคครับผม ขอบคุณทีมงานนะครับที่อนุญาตถ่ายทำ ซับพูนศรีนะฮะ แม่เมื่อวานผมยังชมลงใน YouTube อยู่เลยว่าคันนี้สวยวันนี้โชว์ความแรงนะโชว์ท่ายากไปแล้วอ๋อมันดึง อ๋อโอเคโชเฟอร์บอกว่าเบรกมันดีเบรกพอดีแล้วมันดึงพอดีฮะ แต่ยังว่าน้ำหนักมันลงท้ายครับ โอเค สบายสบายลูกเพ่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรโธ่แค่นี้เจ็บเจ็บ
โอ้ยเยอะ
เยอะนะมันต้องงาน <laughs> ลูกพี่ว่ามันโคเราเยอะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ เอ่อเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม จะพักเที่ยงละสวัสดีครับ